ทุกคู่ทุกคนผู้ล่วงลับไปแล้วล่วงลับดับขันไป ฝากไปนำแม่ธรณี แจ้งชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็มาเอาปลา ประเพณีบุญข้าวสาก เอาห่อข้าวน้อยมาเฮาก็สิเอาไป ทำพิธีไปให้พระเพิ่นสวดให้แล้วก็สิเอาลงมายาย บริเวณวัดนี่ล่ะพี่น้อง ยายแล้วเฮาก็ทาสักครู่หนึ่งจักคราวหนึ่งเฮาก็จั่งเก็บเอา เก็บเอาเฮาก็ไปยาย นำไฮ่นำนาเฮาให้ผีไฮ่ผีนาเฮาพี่น้อง
จำมือเจ้าของได้บ่ล่ะ บ่
เอาจะ ลงกระตาบ่ โอ้คือพร้อมแท้
พร้อมอยู่เด้อค่ะ
ห่อข้าวใหญ่ห่อข้าวน้อย ไป ไปบ่พี่น้อง
เอาอันนี้ เอาอันนี้ยายเฮ็ดไว้ ตัวนั้นก็เอามาแล้วเลยเอาวางไว้
เอาอันนี้เพิ่นเอาไปใส่เพิ่นเอาไปอันดอนบ่
ไทยเดียว ไทยเดียวกันตากัน นี่
ยังว่านี่บอกว่าว่าซั่นเลี้ยวเบิ่งเหรอ
ใครช่างถามว่านี่แม่นบ่บ่จำกันตาจะของบ่ได้กันยังเอา
ไปบ้านพี่น้อง หาหมองเหมาะ ไปยาย ไปทาง มันบ่ลมพี่ดอกพี่น้อง มันก็สิแยกย้ายกันไป แล้วก็สิย้ายไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ย้ายน้ำต้นไม้ต้น หยังไปนี่ ย้ายไปทุกหม่อง ห้อยแขนไปทุกหม่องพี่น้อง เพิ่นตีกลองแล้ว มาเด้อมาเอาเด้อ ไปทางพี่ซะเฮา ฝากน้ำ อันนี้ไป มาเด้ออีพ่ออีแม่มาเอาเด้อ วางไว้น้ำพื้นน้ำ นี่พี่น้อง วางไว้ถึงต้นไม้นี่เห็นห้อยคนมาว่างแล้ว ขอบสระ
ไปใส่ไปเก็บใส่
จ้ะ
ไปใส่ไปเก็บใส่
เฮาบ่เก็บบ่ของเฮาก็ได้เฮาเก็บบ่ของผู้อื่นก็ได้ จ้า เก็บได้เบิด เก็บได้เบิดเพราะว่าเพิ่นเอามา ทำบุญแล้ว บ่เป็นหยัง อันนี้ห่อสุดท้ายเนาะ ห่อสุดท้ายเฮาก็ติดไตเทียน
เดี๋ยวสิไต่
มันอันนี้มันลง โอ้ย บ่เป็นหยังบ่ไต่ก็บ่เป็นหยัง
ยังว่าเอาที่ว่าจะได้ไม่ตัวเทียน
ห่อเขาใหญ่ห่อเขาน้อย ยายแล้วก็นั่งถาจักครู่หนึ่ง นั่งถาจักข้าวหนึ่งให้เพิ่นมาเอาซะก่อน
ผู้ใดนอนถามข่อยว่า
ว่า
อันเลี้ยวเลี้ยวสิไปไสเนี่ยเลี้ยวนี่เนี่ย
เออ
ว่าหันลงมาก็มันไปนี่พาไปหาปู่ ผู้ใดอยากกินข้าว
ก็สิประมาณนั้นแหล้ว
ถามว่าสิไปไสคือสิไปหาเก็บเห็ดทางใด
<laughs> อากาศเย็นดี มันลุ่มพี่น้อง มาเด้อมีหอดข้ามหมากข้ามคู่ ฝากไปน้ำแม่ธรณีนี่แหละ มันรับเอา ทุกคู่ทุกคนผู้ล่วงลับไปแล้วล่วงลับดับขันไป ฝากไปน้ำแม่ธรณี แจ้งซื้อเสียงเลี้ยงน้ำแล้วก็มาเอาไป กินได้เป็นปีเป็นศาสตร์คนนี้นี่บ่แม่นหน่อยๆเด้นี่ มา อันนี้ก็เป็นประเพณีพี่น้อง ประเพณีพ่อแม่เพิ่นพาปฏิบัติ สืบทอดมาตั้งแต่โบราณโบราณ เพราะแต่เฮา ยายแล้วจุดธูปจุดเทียนแล้วเฮาก็ถ่าจะข้าวหนึ่ง ถ่าเวลาจะข้าวหนึ่ง ยืนถ่าอยู่เต็มบริเวณวัดเลยพี่น้อง บาดนี้พอแต่ได้ยินเสียงกลองปุ๊บ ได้ยินเสียงกลองเฮาก็จังสิเก็บเอา เก็บเอาบาดนี้เฮาสิไปยายหน้าเฮาได้บัดพี่น้อง น้ำไห้น้ำหน้าน้ำขอบแค่แก่หัวเฮาพุ่นละ เดี๋ยวถ่าจะข้าวก่อน มื้อนี้ก็สิมีทั้งห่อข้าวใหญ่ห่อข้าวน้อยพี่น้อง ห่อข้าวใหญ่เฮาก็ เอาไปถวายพระ แบบเพิ่นฉันได้นะ ห่อข้าวน้อยเนี่ยเฮาเอามา วางนำขี้ดินขี้ดอน เอามาเลี้ยงผีเนาะตามความเชื่อเป็นความเชื่อของ ชุมชนของไทบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ให้มดให้แมงให้หมูให้หมาได้กิน แบ่งปันกันไป อันนี้ก็เป็นสิมน้ำของเฮาสิมน้ำรวมใจ เฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่แม่นเด้เพิ่นต้องตีอีกบ่แม่นบ่ เพิ่นบ่ทันได้อิ่ม หมาก็มาถ่า คันบ่ได้ยินเสียงกลองตู้ข่อยก็บ่กล้าเก็บเพราะว่าตู้ข่อยถือตามประเพณีฮีตคอง
แม่นเพิ่นตีเที่ยเดียวเขาเจ้า
<laughs> โอ้เพิ่นตีแล้วพี่น้องเอาเก็บบัดที่นี่ เอา เก็บเอาบัดพี่อันหนึงอ้อมพี่ นี่อันหนึง เก็บบันพี่น้อง เพิ่นตีเที่ยวเดียวปะนะ
จำของเจ้าของบ่ได้นอนได้
เอาโลด เพิ่นสวดแล้วละ อ่ะไปเรียบร้อย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ประเพณีบุญข้าวสาก เฮาเอาข้าวห่อข้าวน้อยมาเฮาก็สิเอาไป ทำพิธีไปให้พระเพิ่นสวดให้แล้วก็สิเอาลงมายาย บริเวณวัดนี่ล่ะพี่น้อง ยายแล้วเฮาก็ทาสักครู่หนึ่งจักข้าวหนึ่งเฮาก็จังเก็บเอา เก็บเอาเฮาก็ไปยาย น้ำไห้น้ำหน้าเฮาให้ผีให้ผีหน้าเฮาพี่น้องอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ อ่ะไปแล้วบัดพี่น้อง ไป ประมาณนี้เด้อพี่น้อง